ผลลัพธ์ของศึกซักฟอกในครั้งนี้จะเป็นยังไงหากนายกรัฐมนตรีไม่ได้รับความไว้วางใจจากสภา
คนอย่างแพทองธารชินวัตรมีแต่ความทุจริตเป็นที่ประจักษ์
ท่านได้ทำนิติกรรมอำพรางยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จ
มันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแน่นอน
ไม่ได้เป็นความจริงเลย
มาลองทำนายฉากทัศน์ที่อาจจะเกิดขึ้นหลังการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจในวันที่ 26 มี.ค. นี้ไปพร้อมๆกันนะคะเพราะว่าในอดีตเนี่ยเคยมีหลายรัฐบาลที่ล้มจากการถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจมาแล้วนะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
การอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะหรือว่าศึกซักฟอกตามภาษาชาวบ้านที่เราเรียกกันเนี่ยถือว่าเป็นกลไกสำคัญอย่างมากเลยในการตรวจสอบแล้วก็ถ่วงดุลอำนาจของรัฐบาลโดยสสฝ่ายค้านนะคะตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 ของกลไกระบอบรัฐสภาไทยสามารถที่จะทำให้นายกรัฐมนตรีหลุดจากตำแหน่งได้จริงๆนะคะยกตัวอย่างเช่นในปี 2518 ในสมัยรัฐบาลผสมของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทเนาะในครั้งนั้นท่านถูกอภิปรายแล้วก็แพ้มตินะคะไม่ไว้วางใจไปทำให้ท่านเนี่ยต้องออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่นายกแพ้มติการไม่ไว้วางใจโดยตรงจากสภาค่ะส่วนการอภิปรายไม่ไว้วางใจปี 2558 ในครั้งนี้นะคะทางฝั่งฝ่ายค้านเลือกจะอภิปรายพุ่งเป้าไปที่ตัวรัฐมนตรีเพียงท่านเดียวเลยก็คือนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนายกคนที่ 31 ของประเทศไทยและเธอนะคะยังเป็นนายกคนที่ 5 ของประเทศไทยด้วยที่ได้รับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพียงลำพังคนเดียวการบริหารราชการแผ่นดินที่มีปัญหามีดีลแลกประเทศเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนและครอบครัวขาดวุฒิภาวะความเป็นผู้นำไม่สามารถควบคุมเสียงในพรรคร่วมรัฐบาลได้แก้ปัญหาบ้านเมืองอย่างไม่เป็นรูปธรรมถูกชี้นำจากนายกนอกระบบไม่ซื่อสัตย์สุจริตจงใจหลบเลี่ยงภาษีรวมทั้งยังรับคนที่ขาดคุณสมบัติมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีอีกด้วยค่ะซึ่งก็ไม่แน่ใจนะคะว่าข้อครหาต่างๆมันจะทำให้เธอไม่ได้รับความไว้วางใจจากสสฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลด้วยหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 เนี่ยกำหนดเอาไว้นะคะว่ามติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเนี่ยต้องมีคะแนนเสียงนะคะน้อยกว่ากึ่งหนึ่งถึงจะทำให้นายกหรือรัฐมนตรีผู้นั้นขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีลงซึ่งปัจจุบันเนี่ยจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมีจำนวน 493 คนนะคะเท่ากับว่านายกต้องได้รับเสียงเกินกึ่งหนึ่งก็คือเกิน 247 เสียงขึ้นไปถึงจะได้รับความไว้วางใจนั่นเองและแน่นอนนะคะสิทธิพิเศษสำหรับคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคือตามปกติแล้วถ้ามีการลงมติไม่วางใจรัฐมนตรีต่างๆได้คะแนนน้อยมากเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรกับคณะรัฐมนตรีทั้งชุดใช่ไหมอย่างมากก็แค่มีการปรับตำแหน่งครม.ปรับเก้าอี้กันไปเป็นรายบุคคลแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราอภิปรายนายกเนี่ยยิงปืนนัดเดียวคือได้นกทั้งรังเลยเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญมาตรา 167 วงเล็บ 1 กำหนดเอาไว้นะคะว่าหากนายกไม่ได้รับความไว้วางใจคือมีเสียงไม่เกินกึ่งหนึ่งเนี่ยจะมีผลทำให้รัฐมนตรีทั้งคณะต้องพ้นจากตำแหน่งไปด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันก็เลยเหมือนเป็นจุดฮุกสำคัญที่ว่าถ้าสมมตินายกแพทองธารไม่ได้รับความไว้วางใจมีผลล้มกระดานรัฐบาลทั้งชุดนะคะแล้วมันมีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนโอกาสก็ยังน้อยนะคะที่จะเป็นแบบนั้นเพราะแม้ว่าข้อกล่าวหาของฝ่ายค้านจะเป็นการเปิดแผลลดทอนความน่าเชื่อถือของรัฐบาลนะฮะแต่ฝั่งรัฐบาลเนี่ยกลับมองว่ามีแต้มต่อมากกว่าเนื่องจากข้อครหาต่างๆนั้นเลื่อนลอยขาดความเป็นรูปธรรมประหนึ่งละครหลังข่าวที่มีแต่จินตนาการขาดหลักฐานยากที่จะพิสูจน์นะคะว่าเป็นเรื่องจริงดังนั้นผลของศึกซักฟอกแนวทางแรกก็คืออาจไม่ทำให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารสูญเสียความไว้วางใจจนต้องหลุดจากตำแหน่งท่านน่าจะได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อค่ะแม้ว่าความสามัคคีภายในพรรคร่วมรัฐบาลเราจะเห็นรอยร้าวที่ถูกเปิดเผยออกมาเรื่อยๆอย่างชัดเจนขึ้นนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าณเวลานี้ยังไม่ได้พร้อมที่จะแตกหักกันค่ะแต่มันก็ยังเหลืออีก2แนวทางที่อาจจะเกิดขึ้นได้ลาออกหรือยุบสภาแม้ผ่านการอภิปรายไปแล้วค่ะเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นในสมัยคุณบรรหารศิลปอาชาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีในปี 2539 นะคะแม้จะผ่านการอภิปรายไปได้แต่หลังจากนั้นก็ถูกกดดันแล้วก็ต่อรองจากพรรคร่วมรัฐบาลอย่างหนักจนสุดท้ายต้องประกาศยุบสภาค่ะหรือเหมือนในสมัยของบิ๊กจิ๋วพลเอกชวลิตยงใจยุทธดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะที่แม้จะผ่านการอภิปรายไปได้แต่กลับต้องเจอวิกฤตการณ์ทางการเงินครั้งรุนแรงของประเทศไทยนั่นคือวิกฤตต้มยำกุ้งที่สุดท้ายถูกกดดันต่างๆนานาทำให้ท่านตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลังจบการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปได้เพียงแค่2เดือนเท่านั้นหรือในกรณี worst case ที่2ตัดเนื้อร้ายเปลี่ยนเก้าอี้ครม.ค่ะความน่าเชื่อถือหรือว่าความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีผลทำให้รัฐมนตรีบางรายที่ได้คะแนนน้อยหรือมีข่าวฉาวเสียหายเยอะๆสามารถที่จะถูกปรับตำแหน่งออกจากครม.ได้นะคะแต่สุดท้ายไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรนะคะมันเป็นเวทีที่น่าจะเป็นมุมบวกให้กับนายกรัฐมนตรีแพทองธารมากกว่าด้วยในกรณีที่ท่านเนี่ยสามารถที่จะโต้แย้งหรือว่าตอบกลับข้อครหาต่างๆที่ฝ่ายค้านเขาหยิบยกมาโจมตีได้แสดงสปิริตความเป็นผู้นำนะคะความฉะฉานความฉลาดในการตอบคำถามเฉพาะหน้าแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าสร้างความน่าเชื่อถือนะคะให้กับตัวเองได้ดีเลยทีเดียวรวมถึงเธอยังรู้จุดอ่อนที่จะไปทำการบ้านเพราะสิ่งต่างๆที่เป็นแผลให้ทางฝ่ายค้านเขาหยิบยกมาโจมตีเนี่ยมันก็เสมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่เขามองว่าเรายังทำได้ไม่ดีใช่ไหมในมุมรัฐบาลสามารถจะไปแก้ปัญหาต่างๆและอย่างตรงจุดแล้วก็ลบข้อครหาต่างๆเหมือนกับรู้การบ้านล่วงหน้ารู้ข้อสอบล่วงหน้าจากฝ่ายค้านอย่างนี้เป็นต้นด้วยนะคะแต่ประชาชนจะเชื่อมั่นศรัทธาเรียกความน่าเชื่อถือกลับคืนมาในตัวนายกรัฐมนตรีได้มากหรือว่าน้อยแค่ไหนอยู่ที่คำตอบของท่านนายกรัฐมนตรีและประชาชนเขาจะเป็นผู้พิจารณาแล้วก็ตัดสินด้วยตัวของเขาเองมากกว่าค่ะแต่สุดท้ายผลของการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเป็นยังไงเราก็คงต้องจับตาไปพร้อมๆกันในวันที่ 26 มีนาคมนี้ 10 โมงเป็นต้นไปที่เหล่าสสเนี่ยเขาจะไปลงมติกันว่าจะวางใจนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารหรือเปล่านะคะและผลลัพธ์จะเป็นเหมือนฉากทัศน์ที่เราได้คาดคะเนเอาไว้ไหมติดตามรอลุ้นไปพ พร้อมๆกันนะคะ แล้วเหมือนเดิมนะคะ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คิดว่าฉากทัศน์ของนายกรัฐมนตรีในวันที่ 26 มีนาคมนี้จะเป็นยังไง พูดคุยเข้ามาได้นะคะ แบบความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เคารพคนที่เห็นต่างคุณด้วยนะคะ แต่สุดท้ายเหมือนเดิมนะ ถ้าคลิปนี้มันทำให้คุณเข้าใจเรื่องราวต่างมากขึ้น หรือว่าคุณชื่นชอบเรา เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยการกดหัวใจกดไลค์นะคะ แล้วฝากแชร์ต่อไปบอกคนใกล้ตัวให้เจ้าโอด้วยนะคะ